สวัสดีครับ นี่คือ podcast Fitness in Common อยู่กับเทนครับ
อยู่กับ เพิร์ลค่ะ episode นี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องการเพิ่มน้ำหนักและการลดน้ำหนัก การเพิ่มน้ำหนักของคนที่น้ำหนักน้อย แล้วก็การลดน้ำหนักของคนที่พยายามลดน้ำหนักกันอยู่ค่ะ
เชิญฟังกันเลยครับเพอได้เห็นดราม่าไหม ดราม่าที่ว่าใน TikTok อะขนมคลีนแคลอรี่เยอะกว่าที่มันเขียนไว้บนหน้าปก
เออ เห็น เขาบอกว่าไอ้ขนมคลีนยี่ห้อนั้นน่ะ แบบเหมือนแคลมันบอกเท่านี้ แต่เหมือนมีคนนึงเอาไปส่งตรวจแลบ แล้วจริงๆแคลมันห้าเท่าเลยนะ
ก็คือถ้าสมมติเขาเขียนว่าแคลหนึ่งร้อย
จริงๆแล้วมันห้าร้อยเออ
ก็คือห้าร้อย แล้ว
แรง
เราเราเป็นคนที่เคยชอบกินขนมคลีนนะตอนอยู่กรุงเทพตอนนั้นอะแบบมันจะเป็นร้านเล็กๆเนาะอยู่ตาม บี ที เอส อะไรเงี้ยเราเราก็จะมีขนมหรืออาหารคลีนอยู่ในร้านแล้วก็จะมีหลายๆแบรนด์ให้เราเลือก
เป็นแบรนด์แบบ แบรนด์แบบ local แบรนด์แบบว่าแบรนด์เล็กๆน้อยๆที่เขามารวมตัวกันในในมินิมาร์ทอันหนึ่งใช่ป่ะเออ
ใช่ใช่ใช่
เราก็เคยเราก็ชอบ
เป็นแบบเหมือนทำทำกันเองที่บ้านหรือว่าครัวเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำส่งตามร้านขนมขนมคลีน
เราเคยกินจนน้ำหนักเราขึ้นอะแล้วเรางงเว้ย
ขึ้นเหรอ
ใช่ เราเราก็ติดขนมคลีน ช่วงหนึ่งคือเหมือนแบบติดสมูทตี้แล้วก็ติดขนมคลีนคือคือเมื่อก่อนไม่ได้ทำอาหารเองไงช่วงประมาณแบบสามสี่ปีที่แล้ว แล้วเราก็ไปซื้ออะไรที่ว่าคลีนอะไรที่ว่า healthy ก็คือจะซื้อ
เว้ยแต่แต่แต่มันมันก็น่ากินเนาะเขาทำออกมาแต่ละอย่างแบบเครปเอ่อชีสเค้กขนมทุกอย่างเลยขนมเออใช่ใช่ขนมปังยัดไส้แล้วก็บอกว่าแคลต่ำแล้วก็โปรตีนสูงหรืออาจจะไม่มีเขียนโปรตีนอะไรเงี้ยแต่ว่าเออมันคลีนจริงๆไหม
ขนมปังยัดไส้อะไรอย่างเงี้ยเออ คลีนจริงไหม คือพอเราได้ยินคำว่าคลีนมันก็เป็นเหมือนแบบ marketing อย่างหนึ่งอะเป็นการตลาดอย่างหนึ่งแล้วคือเหมือนพอเราเป็นคนหนึ่งที่พยายามรักษาสุขภาพอยากจะกินดีขึ้น
แค่เห็นคำว่าคลีนแล้วก็
แค่เห็นคำว่าคลีนก็แบบ
just take my money เอาเอาเงินไปเลย
ตาก็โตละเออใช่แล้วตอนนั้นเรากินเรากินเยอะมากมั้งเพราะเราเป็นคนเราเป็นคนติดขนมเว้ยทุกวันนี้ก็ยังติดติดแบบติด snack อะแล้วตอนนั้นก็คือกินจนน้ำหนักขึ้นแล้วก็งงว่าขึ้นมาจากอะไรวะ
<laughs> อืมขึ้นมาจากขนมคลีนหรือเปล่า
ขึ้นมาจากอะไรแล้วเราจริงๆแล้ววันเราตอนนั้นเราหยุดหยุดกิน
อืม
หยุดกินอะไปประมาณแบบสองสามอาทิตย์แล้วก็น้ำหนักก็กลับมาเท่าเดิม
อืม
อืมใช่
เออแต่มันอร่อยนะอืม
แต่เราคิดว่าโอเคแล้วจะทำแล้วเราจะไปเชื่อได้ยังไงว่าอันนี้ขนมคลีนไม่คลีน
คลีนอะไรคือคลีนก่อนคลีนก็คือใช้น้ำมันน้อยเหรอหรือว่าคลีนก็คือใช้ออร์แกนิกเหรอหรือว่าคลีนก็คือแคลต่ำเราว่า definition อะหรือว่า
นิยาม
นิยามของมันอะมันมันคลุมเครือมาก
มันเออใช่มันคลุมเครือจริงๆเพราะว่าอ่ะ คือถ้าเราซื้อสนับสนุน แบรนด์เล็กๆอ่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีเว้ย
ๆอืม
คือสนับสนุน small business เนี่ยแหละแล้วเราก็แบบเออ แต่ เรื่องของแคลอรี่เราคิดว่า sensitive สำหรับคนที่นับแคล
อืม
นับแคลแล้วเขาตั้งใจว่าโอเคจะเริ่มจะลดน้ำหนักจะเพิ่มน้ำหนักแล้วแต่แต่ถ้าเขานับแคลแบบตั้งใจนับแคลจริงๆอะแล้วซื้อแบรนด์ที่ เรียกว่า no name อะแบรนด์เล็กๆอะที่เขาไม่ได้ส่งตรวจแลบไม่ได้แบบเป็นแบรนด์ใหญ่ที่จะต้องทำทุกอย่างตรวจ อย.หรืออะไรก็ตามต้องส่งตรวจแลบเพราะว่าทุกอย่างคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันจะต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะมันก็ยากว่าเราจะไปบอกว่า อันเนี้ยแคลเท่านี้มันจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
มันก็คิดได้หลายมุมเนอะว่า เขานับผิด
เออ
แบบเขานับไม่เป็น เวลาเขาทำหรือเปล่าหรือว่าเขา
หรือเปล่า แต่ห้าเท่านี่ก็แบบว่า
เขาตัดตัวเลขออกเพื่อว่าที่จะให้ได้ขายออก เพราะว่ามันก็
อืม
ราคาค่อนข้างแพงนะขนมคลีนนี่ราคาไม่ถูกเลยนะ
ใช่
เราเห็นพวก Energy Ball พวก
โอ้โห หนึ่งลูกก็ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห หนึ่งลูกละร้อยอะไรเงี้ยกล่องละสี่ร้อยบาทโอ้
เออ
my god แพงมาก
ใช่ใช่ซึ่งเราคิดว่ามันก็เป็นเออเขาเรียกอะไรเออจริยธรรม อย่างหนึ่งในการทำธุรกิจใช่ไหม
ในการทำธุรกิจ
แล้วอย่างนี้ถ้าคนที่ตั้งใจนับแคลเขาจะต้องทำยังไงอะ ก็คือไม่ต้องกินขนมคลีนหรอหรือว่า
มันก็ต้องเลือกอย่างที่บอกอะเลือกจาก เลือกจากแหล่งที่มันเชื่อถือได้หรือถ้าเราทำอาหารเองเราซื้อไก่ซื้อนู่นซื้อนี่มาซื้อแป้งอะไรมาเราก็สามารถนับได้เพราะว่ามันเป็น มันเป็น ingredient มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบที่มันดิบ มันนับได้มัน มันน่าเชื่อถืออะ
อืม
เข้าใจปะแต่พอมันสำเร็จรูปมาแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้าง
ว่าจริงๆเขาใส่อะไรลงไปบ้างเออ
อืมเขาอาจจะใส่เขาอาจจะที่จริงอาจจะใส่แป้งนิดนึงแต่ว่าพอเขาทำจริงๆเขาทำถังแป้งหกหรือเปล่า
<laughs> เอาเออเออเข้าใจนะ
<laughs> เอออาจจะทำ ทำถังช็อกโกแลตหกอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นพันแคล
เพราะอย่างตอนที่เรานับแคลอะช่วงหนึ่งที่เราพยายามเพิ่มกล้ามเนื้อเราต้องการที่จะเออก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเรากินโปรตีนไปเท่าไหร่ต่อวัน แล้วช่วงที่เรานับแคลก็คือเราทำอาหารกินเองเกือบทุกวัน จนเราเซอร์ไพรส์ตัวเองอะ ว่าว้าวจริงๆฉันกินเยอะมาก
อืม
แบบแคลอรี่ใน กับข้าวที่เราทำ อันเนี้ย
ที่จริงมันเยอะกว่าที่เราคิด
เยอะเยอะกว่าที่เราคิดหรือว่าสมูทตี้ที่เราปั่นตอนเช้าที่เราคิดว่ามันก็คือน้ำหนึ่งแก้วมันก็คือเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว
อืม อืมอืม
แต่จริงๆมันแคลอรี่มันเหมือนเรากิน
ข้าวหนึ่งมือ
ข้าวหนึ่งมื้อ ใช่ซึ่ง เราคิดว่าถ้าใครที่ พยายามนับแคลจริงจังอะก็คือต้องหาแหล่งที่น่าเชื่อถือจริงๆหรือต้องทำอาหารเองจนชั่งตวงทุกอย่างแล้วแล้วมันจะถูกต้องที่สุด
แต่มันไม่ใช่แค่ คนที่อยากจะนับแคลจริงด้วยแหละแต่เห็นว่าโดยทั่วไปคนที่รักสุขภาพอะ ขนมคลีนมันก็คือ การตลาดอย่างหนึ่ง แล้วก็มันมันอร่อยนะแต่ว่าก็อยากให้มองว่ามันก็คือขนมเพราะว่ามันถูกแปรรูปมา มันไม่ได้ดีต่อสุขภาพขนาดนั้นหมายความว่า มันถูกแปรรูปมันมีการใช้แป้งเราไม่รู้ว่าเขาใช้อะไร และที่สำคัญก็คือ ตอนที่เราชอบกินขนมคลีนมากเราก็จะซื้อทุกวันเลยนะ สิ่งที่เราสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ เขาก็จะมีเขียนเนาะว่ามันหมดอายุเท่าไหร่ แต่มันก็มีบางแบรนด์ที่แบบ ที่จริงมันเน่าก่อนถึง หมดวันหมดอายุแล้ว
เพราะว่ามันทำสด
เราไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะการขนส่งไม่ดีหรือว่าเก็บไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามอะแต่ว่า มันมีราขึ้นแล้วทีเนี้ยมันก็ บางทีเราอาจจะไม่ได้กินด้วยซ้ำ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มาตรฐานอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพแหละ
อ่าฮะ เออเออเออ
อืม
ฉะนั้นขนมคลีนก็ไม่ได้คลีนเสมอไปเนาะ
<laughs> กินได้แต่ว่าก็ต้อง ก็ก็ก็อย่าให้มันเป็นแบบ
ในปริมาณที่เพียงพอ
ใช่ปริมาณที่แบบกินขำๆ
อ่าอ่า
อย่าไปกินแบบเออกินแล้วฉันจะผอมไม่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 
ใช่ใช่มันไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
ถ้าจะผอมก็ต้องกินไฟเบอร์ให้เยอะกินโปรตีนให้เยอะ
อืม
ก็คือ real food
อ่าอ่า
อาหารจริงๆอ่ะดีที่สุด
เพราะสุดท้ายมันก็คือขนมแหละ อย่างแบบเหมือนกินให้อยู่ท้องแบบอยากจะเหมือนเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งแทนที่จะไปกิน แบบชีสเค้กอะกินชีสเค้กคลีน
เออมันก็อาจจะดีกว่าใช่ <laughs> แต่แต่เรื่องของเรื่องก็คือมันก็ยังผ่านกระบวนการมาเยอะอยู่ดีเนาะ ขนมที่ผ่านกระบวนการถึงแม้จะแคลน้อย มันก็ยัง เข้าร่างกายเราเร็วแล้วก็ทำให้น้ำตาลเลือดในเลือดเราพุ่ง
อือหือ
ได้เร็วอยู่ดี
แล้วอย่างเทนเทนเคยนับแคลไหมเคยมีเป้าหมายแบบเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนัก
เราเคยทั้งเพิ่มแล้วก็ทั้งลด <laughs> เพิ่มก็คืออ่ะจะเล่าเรื่องของการเพิ่มที่ผิดๆเนาะ เพราะว่าตอนที่เริ่มเล่นฟิตเนสใหม่ๆเราก็อยากตัวใหญ่ เราก็เราก็เขาก็บอกว่าให้กินเยอะๆเราก็เลยกินไปเลยวันละห้ามื้อ มื้อหนึ่งก็จัดเต็มแบบข้าวกะเพราไข่ดาวจัดเต็มไก่พิเศษอะไรเงี้ยกินกินจนจะอ้วกอะ ทุกวันอะก็คืออยากเพิ่มน้ำหนักไง
อ่ะฮะ
จนน้ำหนักเพิ่มมาสิบโล ในระยะเวลาแค่สองเดือนเองมั้ง แล้วก็ ไม่ใช่กล้ามเนื้อนะแฟต
ทางนั้นเลย
เออ
อืม
อืม
แล้วแบบเทนคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะถ้าเรากินเยอะขนาดนั้นแล้วแล้วแล้วถ้าเราเรา train หนักพอหรือเปล่า
เราก็ train หนักนะ เรา train จนแบบเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเลยอะแต่ว่า ด้วยความที่ไม่เข้าใจตอนนั้นมั้งเรื่องของคุณภาพของอาหารอะเรายังเด็กอยู่ด้วยตอนนั้นอยู่อายุสิบแปดสิบเก้าเองแล้วก็ ก็คิดว่าเพิ่มน้ำหนักก็กินอะไรก็ได้ก็กินขนมปังจากเซเว่นเอ่อกินกินนมถั่วเหลืองจากเซเว่นขอไม่ไม่พูดถึงชื่อแบรนด์นมถั่วเหลืองที่มันหวานหวาน อะไรเงี้ยมีหลายแบรนด์มากเพราะคิดว่ามันเป็นโปรตีนไงกินนมถั่วเหลืองมีโปรตีนดีดีต่อกล้ามเนื้อแต่มันก็หวานแล้วก็แคลอรี่เยอะ
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ได้นับแคลก็กินเยอะมากอะแต่สุดท้ายมันก็คือเป็นการเพิ่มน้ำหนักที่ไม่ดีต่อสุขภาพเลยก็คืออ้วนขึ้นแล้วก็ อ้วนขึ้นอย่างเดียวอะพูดง่ายๆ
เป็นหมูที่แข็งแรง
เป็นหมูที่แข็งแรง
แล้วถ้าคนที่พยายามเพิ่มน้ำหนักอะแล้วการเพิ่มน้ำหนักที่ถูกต้องคือยังไงอะ
เอ่อสำหรับคนที่ผอมถ้าจะเพิ่มน้ำหนักอะ เราว่าก็ต้องดู ก่อนว่าทุกวันนี้เรากินกี่แคล กินเท่าไหร่ จะรู้ได้ยังไงก็คือจด จดออกมาว่า ในวันหนึ่งอะเรากินอะไรไปบ้างส่วนใหญ่แล้วเรากินอะไรในสัปดาห์หนึ่งเราจะได้เฉลี่ยออกมาโอเค
กินอะไรไปบ้าง
รูทีนเราเป็นแบบนี้เราทำนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมน้ำหนักเราไม่ขึ้นเพราะว่าเรากินอยู่เท่านี้มันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นถ้าน้ำหนักเราไม่ขึ้นก็คือเรากินน้อยกว่าคนที่จะเป็น
อือหือ
ก็คือต้องเพิ่มปริมาณในการกิน
แต่ว่าเพิ่ม อย่างที่เทนบอกว่าโอเค เพิ่มเพิ่มเทนอะเพิ่มน้ำหนักในแบบที่ผิดมาตลอดเพราะว่า ตอนนั้นตอนนั้นเพราะว่าเทนกินอาหารที่สารอาหาร
อืม
ไม่ไม่ดีหรือว่า
เป็นแหล่งที่คุณภาพไม่ดี
เออเป็นแหล่งที่คุณภาพไม่ดีฉะนั้น
แล้วก็น้ำตาลเยอะ
น้ำตาลเยอะก็เลยกลายกลายเป็นว่าเพิ่มน้ำหนักมีแต่ไขมันเยอะ
อืม ใช่
แล้วอย่างคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก ก็คือหนึ่งต้องคำนวณออกมาก่อนว่า วันหนึ่งถ้าน้ำหนักตัวเท่านี้ควรกินปริมาณเท่าไหน
อืม
แล้วถ้าอยากจะเพิ่มก็คือเพิ่มปริมาณ ที่ควรจะกินแต่คือให้เลือกอาหารที่สารอาหารมีคุณภาพถูกปะ
อืม ใช่ แต่ว่าไม่ไม่ว่าจะเพิ่ม หรือว่าจะลดอะเทนว่ากฎเหล็กเลยก็คือต้องกินโปรตีนอย่างน้อยประมาณ สองเท่าของน้ำหนักตัว เช่นถ้าเราน้ำหนักหกสิบ เราก็กินโปรตีนให้ได้สักร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบกรัม
หรือถ้าน้ำหนัก ห้าสิบก็ต้องร้อยหนึ่ง
ร้อยกรัมอ่า
ถูกไหม ทำไมเพราะว่าการที่จะเพิ่มน้ำหนัก เราก็ต้องใช้โปรตีนในการสร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันก็มีน้ำหนักเนาะ จะลดน้ำหนักมันก็ต้องใช้กล้ามเนื้อ แต่ว่าโปรตีนก็คือคีย์หลักๆแต่ว่า ข้อแตกต่างระหว่างคนที่เพิ่มกับลดเราว่าก็คือ หลักน่าจะเป็นแป้งหลักๆอืมคนที่เพิ่มน้ำหนักยากอาจจะต้องกินแป้งให้มากขึ้นจากโปรตีนที่กินครบแล้วเพราะว่าแป้งเป็น
อืม
เป็นแหล่งพลังงานที่หาได้ง่ายเนาะ อืมกินง่ายหาง่าย
เราเพิ่งเห็นในโซเชียลมีเดียเขาบอกว่า เอ่อเนี่ยกินโปรตีนสองเท่าของน้ำหนักตัวสองสองเท่าในปริมาณกรัมต่อน้ำหนักตัวใช่ปะแล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาหนาขึ้นมากแบบ รู้สึกว่าอ้วนขึ้นนะพูดง่ายๆ
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าอ้าวแล้วทำไมถึงแนะนำให้เขากินโปรตีนสองเท่าของน้ำหนักตัว เทนคิดว่าเราคิดว่านะที่เขาน้ำหนักขึ้นนะมันต้องดู หลายๆปัจจัย
อืม
อืมถ้ากินโปรตีนเยอะแต่กินอย่างอื่นเยอะด้วยอ่ะมันก็ตัวหนา
ใช่
ใช่ไหมเทนคิดว่าเพราะการการเพิ่มน้ำหนักที่ถูกต้องจริงๆไม่ได้ไม่ได้ยากเราก็ไม่ได้ง่ายแต่คือ มันต้องจดบันทึกอะ
<laughs> อืม
เรารู้สึก
อืม
อืม
แล้วคนที่ บอกว่า กินโปรตีนกินโปรตีนเสริมอะแล้ว รู้สึก ตัวตันตัวหนารู้สึกบวมอันนี้จริงไหม
อ่ะฮะ
แบบโปรตีนโปรตีนเสริมอะ powder อะที่มันเป็นผงอะ
อ่าโปรตีนเชค
เออ
เราคิดก็อย่างที่บอกเราคิดว่ามันต้องดูโดยรวมว่าจริงๆเรากินอะไรไปบ้าง
อืม
ในวันนั้นน่ะคือถ้าสมมติเรากินโปรตีน ร้อยกรัมร้อยยี่สิบกรัมเซใช่ปะแต่ว่าเรากิน carb เยอะสองเท่าด้วยอ่ะมันก็ตัวหนา
อืม
อืมแล้วเทนคิดว่าไงอะ ถ้ากินแต่โปรตีนเสริมแล้วตัวหนา
คือโปร คือโปรตีนเสริมอะมันช้อนหนึ่งมันกี่แคลเองร้อยแคลไหมถึงไหม
ร้อยห้าสิบส่วนใหญ่เออ
ร้อยห้าสิบ ซึ่งมันน้อยมากเลยนะแล้วก็ให้โปรตีนเยอะมาก
ใช่มัน concentrated เออ
แต่ว่า อืมเราอาจจะไปอ้วนกับขนมอย่างอื่นขนมคลีนหรือเปล่า
อย่างอื่น <laughs> ใช่เพราะอย่างที่เราบอกว่าเราเป็นคนชอบกินสมูทตี้มากกว่าที่เราจะกินโปรตีน shake
อืม
คือเวลาเราทำหมายถึงว่าเราจะคอนเอรับประทานเองโปรตีนผงเนี่ยเราใส่ไปในสมูทตี้มากกว่าที่เราจะมาชงกับน้ำเปล่าเพราะเราเป็นคน
อืม
ใจแบบนั้นมากกว่าเราเรา feel แบบนั้นมากกว่าว่ามันอร่อยกว่า joy แบบนั้นมากกว่า
อืม อืม
แล้วพอเรามานับแคลมาเทียบกันอ่ะชงกับน้ำมันก็ต้องมันก็ต้องน้อยกว่าทำสมูทตี้อยู่แล้ว
อืม
ชงกับน้ำเซมาประมาณร้อยห้าสิบแคลแต่มาทำสมูทตี้ก็แบบสี่ร้อยแคลแล้วนะ
อืมใช่
ถ้าเราใส่นมใส่
ใส่ peanut butter
ใส่เออใส่ nut butter ใส่อะไรที่มันเป็นโอเคไขมันดีแต่ก็เป็นมันก็แคลสูงใช่มันก็คือแคลอรี่ใช่
มันคือแคลอรี่ใช่ นมวัวก็แคลอรี่เยอะ
ใช่ อืม แล้วอย่างคนที่เขาทำพวกแบบ bulk and cut อย่างเงี้ย เขามีเทคนิคกันยังไงอะ
คือบางคนก็ไม่เชื่อเนาะว่าการที่จะเพิ่มน้ำหนัก ไม่ใช่สิเพิ่มกล้ามเนื้อกับลดไปไขมันพร้อมๆกัน ทำไม่ได้ บางคนก็เชื่อว่าทำได้ แต่ส่วนตัวเราคิดว่าทำได้
เรายากไหม ทำยังไง
มัน ทำยังไง เราว่ายาก ยากแต่เป็นไปได้ยากในที่นี้หมายถึง ก็อย่างที่บอกอะ คือเราต้องกินค่อนข้างเป๊ะ ให้ได้เท่าเดิมทุกๆวัน แบบ กินกินกินในแคลอรี่ปริมาณที่ไม่ทำให้น้ำหนักตัวเราขึ้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้ลงไปเยอะขนาดนั้นก็คือกินประมาณ maintenance
อือหือ
เราก็ต้องไปเราก็ต้องจดบันทึกแหละว่าวันหนึ่งเรากินกี่แคล แล้วการที่กินแบบนั้นหลายๆวันติดๆกันอะแคลเราขึ้นเออน้ำหนักเราขึ้นไหม ถ้าขึ้นก็คือเรากินเยอะไป ถ้าลงก็คือกินน้อยไป ถ้าไม่ขึ้นไม่ลงก็คือกำลังดี แต่ละว่าการที่จะสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันไปพร้อมๆกันอะต้องกินโปรตีนให้ถึงหรือเยอะกว่าน้ำหนัก ตัวสองเท่าด้วยซ้ำ แล้วก็ต้องกินไฟเบอร์ให้เยอะ
อือหือ
อืม
ส่วนตัวเราคิดว่ามันเออมันมันทำยากจริงๆนะแล้วก็เออ กิน หมายถึงลดไขมันและสร้างกล้ามเนื้อในระยะเออในเวลาเดียวกันอะคือมันก็ต้องกินให้ให้รู้ว่า ตอนเนี้ยน้ำหนักตัวเราเท่าเนี้ยเราควรกินปริมาณเท่าไหร่กี่แคล เราลดลงมาประมาณ
นิดหนึ่ง
เออนิดนึงอ่ะสองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ว่าเพราะเราพยายามจะลดไขมันด้วยเพราะฉะนั้นเราควรกินน้อยกว่า ที่ปกติกิน เราก็ทำกิจกรรมออกกำลังกาย
เราว่า
กิจกรรมที่ burn แคลอรี่
อืม
ในปริมาณหนึ่ง
เราว่าต้องเป็นคนที่ active ระหว่างวันเยอะมาก
ใช
แบบเดินเยอะเดินขึ้นลงบันไดไม่ใช้บันไดเลื่อนไม่ใช้ลิฟต์
่ อืม
มันก็ช่วยเยอะมากในการทำให้เรา lean ขึ้นเร็วมาก
แล้วอย่างในวงการฟิตเนสที่เขาชอบทำ bulking แล้วก็ cutting กันอะมัน มันคืออะไร
อืมการ bulking ก็คือการเพิ่มน้ำหนักลงตัวเลย cutting ก็คือเอากรรไกรมาตัด <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ก็คือการลดน้ำหนักแต่แต่เราก็ต้องถามว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น
อ่าฮะ
ทำไปเพื่ออะไรทำไมต้องเพิ่มแล้วก็
เราก็ลด
ลด ก็มันมันเป็นไอเดียที่มาจากวงการเพาะกายเนาะว่าแบบ การที่จะมีหุ่นที่ดีได้เราต้องผ่านเฟสในการสร้างกล้ามเนื้อมาก่อนแต่ว่าการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็ไม่สามารถลดไขมันไปได้พร้อมๆกันเขาก็เลยเรียกว่า bulking ก็คือต้องการต้องกินให้เยอะสร้างกล้ามเนื้อทำให้ตัวใหญ่ แล้วก็ถึงเวลาที่เราพอใจแล้วเราก็ค่อยทำให้ตัวเองดูดีทำให้ตัวเอง lean ก็คือ cutting
Cutting คือเหมือนลดปริมาณแบบน้ำหนักน้ำหนักน้ำในตัวด้วยแล้วก็ให้ตัวเองดูเห็นกล้ามชัดเจนขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอืม
ใช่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  อืม
เออเราก็เข้าใจแบบนั้นเหมือนกัน
อืม
ต้องเพิ่มน้ำหนักก่อนแล้วก็ค่อยพยายามคัดแล้วคือมันทำยังไงอะเท่าที่เราเข้าใจนะ ก็คืออย่าง bulking ก็คือจะเป็นช่วงที่ทานปริมาณที่มาก มากกว่าที่ปกติกิน
นิดหน่อย
เออนิดหน่อยแต่ว่าออกกำลังกาย ปกติ
อืม
ออกกำลังกายปกติแล้วพอตอนช่วงคัดอ่ะก็คือลดปริมาณอาหาร
อืม อืม
ที่กินให้น้อยลงกว่าปกติที่กิน
อืม
ด้วยแต่ทำกิจกรรมเท่าเดิม ตามเท่าที่เราเข้าใจนะก็คือ bulking ก็คือเป็นช่วงที่เราพยายามเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักด้วยคุณภาพนะก็คืออย่างที่เทมบอกพยายามกินอาหารให้เยอะขึ้นแต่กินอาหารที่มีคุณภาพใช่ป่ะแล้วก็กินให้มากกว่า maintenance
อืม
level maintenance level ก็คือเราไปคำนวณมาว่าโอเคน้ำหนักตัวเท่านี้ความสูงเราเท่านี้นะเราควรกินต่อวันแคลอรี่เท่าไหร่ใช่ป่ะเราก็ต้องกินให้มากกว่านั้นนิดนึงเราก็ทำกิจกรรมที่ burn แคลอรี่ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าไปเดินหรืออะไรก็ตามระดับหนึ่งแล้วช่วงที่เรา cutting ก็คือกินให้น้อยกว่าตอนที่ bulk แล้วก็น้อยกว่าที่ร่างกายต้องการ
อืม
แต่ทำกิจกรรมให้หนักเท่าตอนที่เรา bulk
อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็จะ lean อันนี้เป็นทฤษฎีที่เราเข้าใจ
อืม อืมใช่ใช่ใช่แต่แต่ช่วงที่เราลดน้ำหนักมันก็ทำได้หลายแบบเนาะแบบหนึ่งก็อย่างที่ที่เพร์ลพูดไปเมื่อกี้ก็คือการที่กินน้อยแล้วการมี
ถูกปะ
activity เท่าเดิมเช่นออกกำลังกายเท่าเดิมแต่กินน้อยลงก็น้ำหนักลงหรือออกกำลังกายเยอะขึ้นแต่กินเท่าเดิม
อือฮึ
ก็น้ำหนักลดลงหรือที่ extreme ขึ้นมาหน่อยอาจจะได้ผลเร็วขึ้นแต่อาจจะเหนื่อยมากก็คือการออกกำลังกายเยอะทำกิจกรรมเยอะและกินน้อยลงกว่าปกติอันนี้ก็จะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าร่างกายไม่ได้ชอบอะไรแบบนั้น
อ่า
มัน ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีระยะยาว
ใช่มันทำได้ระยะหนึ่งแหละ
แล้วคำถามยอดฮิตที่ทุกคนจะชอบถามแล้วสามารถสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันในในเวลาเดียวกันได้ไหม
อืมสำหรับเราว่าเราว่ามันได้แต่ก็อาจจะยากกว่าการทำ bulk แล้วก็สลับกับ cut เพราะว่าการที่จะทำให้มันมีกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็ลดไขมันด้วยมันค่อนข้างต้องกินเป๊ะนิดนึงนะเราต้องกินในแคลอรี่ที่ไม่ทำให้เราน้ำหนักขึ้นและไม่ทำให้เราน้ำหนักลงก็คือเท่าๆเดิมนั่นแหละแต่ว่าต้องกินโปรตีนให้ถึงกินไฟเบอร์ให้เยอะกินไฟเบอร์ให้ถึงแล้วก็ทำให้ตัวเอง active มากๆ train ต้อง train ให้หนัก
อืมอืมแล้วสำหรับเราคือถ้ามองง่ายๆถ้าเกิดไม่ได้นับแคลอะถ้าไม่ไม่ต้องการนับแคลให้มองตัวเองเลยอะว่าวันเนี้ยทุกวันเนี้ยกินอะไรไปบ้าง
อืม อืม
แล้วถ้าอยากลดน้ำหนักลดอะไรได้บ้าง
อืม
งดอะไรออกไปตัดอะไรออกไปได้บ้าง
อืม
แล้วพยายามทำกิจกรรมให้เท่าเดิมเท่านั้นนะก็น้ำหนักลง
อืม ใช่ใช่เราว่าถ้าจะลดน้ำหนักนะก็คือหลักๆก็คือต้องกินโปรตีนให้ถึง
อ่า
แล้วถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่ลดอีกแล้วกินโปรตีนถึงก็ให้ตัดอย่างอื่นออกก็คือแป้งหรือไขมัน
อืม
เป็นสองสารอาหารที่ทำให้เราน้ำหนักขึ้นง่าย
ใช่ใช่ใช่โปรตีนนี่เป็นตัวสำคัญสุดๆเลยอะ
อืม
ที่เรารู้สึกว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงในรูปร่างของเรา
ใช่ถ้าอยากจะมีรูปร่างที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ต้องกินโปรตีนให้ถึง เพราะว่าโปรตีนนะมันเป็นสารอาหารที่โอเคมันช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็มันไม่ทำให้เราหิวโหยระหว่างวันเนาะใช่ไหม
ใช่
อืมดังนั้นการกินโปรตีนก็เหมาะทั้งสองสอง
ไม่ว่าจะ bulk หรือจะ cut ไม่ว่าจะเพิ่มหรือจะลดน้ำหนัก
ใช่ อืมนั่นแหละแต่ก็วกกลับไปคำถามเดิมก็คือเขา bulk กับ cut ไปเพื่อมีหุ่นที่ดีที่สุดใช่ไหมแต่สำหรับเราเราชอบแต่สำหรับเราเราว่าการที่จะเอ้ยแต่สำหรับเราเราว่าการที่พยายามเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันไปพร้อมๆกันนะเราว่ามันค่อนข้างดีกว่าระยะยาวนะแบบเราไม่ต้องมานั่งคิดว่าโอเคเราต้องเพิ่มน้ำหนักแหละต้องกินเยอะเราต้องกินให้ถึงหรือว่าเราต้องมานั่งลดและเราต้องอดหน่อยอดหน่อยอดหน่อยแต่ว่าเราเป็นแบบเราชอบเดินทางสายกลาง
อ่าเราทำได้ตลอดให้มันเป็นไลฟ์สไตล์
ก็คือเป็น fit lifestyle ที่ไม่ได้แบบจะต้อง buff ขึ้นมาช่วงหนึ่งแล้วก็ผอมลงไป buff ขึ้นมาผอมลงไปเราว่าทำให้ตัวเองมีไลฟ์สไตล์ที่ฟิตออกกำลังกายกินพอดีพอดีทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันค่อนข้างที่จะ maintain ได้ง่ายกว่านะสำหรับเรา
แต่เราคิดว่ามันมีประโยชน์สำหรับคนที่แบบโอเคมีอีเวนต์กำลังจะมาหรือว่างานแต่ง photoshoot อะไรเงี้ยทำทำ
อืม
cutting ก็ก็ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถแต่อย่าทำ
อืม
extreme เกินไป เพราะว่าพอจบอีเวนต์นั้นแล้ว น้ำหนักจะกลับมาขึ้นเร็วมาก
เราว่าไม่ว่าจะจะเพิ่มน้ำหนักหรือลงฮะก็อย่า extreme
เกินไป
เกินไปที่แบบโอ้ยเราอยากจะเพิ่มให้เร็วหรือว่าเราอยากจะลดให้เร็วมันต้องใจเย็น
ใช่ใช่ใช่ไม่มีอะไรมาด้วยทางลัด
ๆอืม
ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟัง podcast Fitness in Common มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ
ถ้าชอบ podcast Fitness in Common สามารถสนับสนุนพวกเราได้ด้วยการกด subscribe บน YouTube กด follow บน Spotify และอย่าลืมไปให้ rating ห้าดาวที่ Apple Podcast ด้วยครับ
มันจะช่วยพวกเรามากๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่รู้พวกเรายังมีคลิปสั้นๆใน Instagram และ TikTok ด้วยค่ะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน episode ต่อไปค่ะ